Pre-screen โอเคเขาจะเตรียมตัวยังไงแบบตอนนั้นกิฟเตรียมตัวยังไงบ้าง
อืม เตรียมตัวไงก็คือหน้าผมให้สวยจึ้งผูกระเบียบเรียบร้อยหัวจรดเท้าแล้วก็รีบไปไวๆเพราะว่าตอนนั้นกลัวไปชั่ง
อืม
BMI แล้วน้ำหนักลดก็คือเตรียมขนมปังเตรียมน้ำใส่กระเป๋าเอาไว้เลยเพราะว่า
เออ สำหรับคนที่น้ำหนัก
กินตลอดเวลาใช่ใช่น้ำหนักที่แบบกำลังจะ
ไม่ถึง ใช่
ต่ำกว่าเกณฑ์
แต่สำหรับฉันตอนนั้นฉันน้ำหนักเยอะนะ ฉันก็จะกินแค่แอปเปิลอกไก่
อืม
แล้วก็สลัดแค่นี้เลย คือพยายามไปดูว่า BMI ของตัวเองน้ำหนักเราอยู่ใน range ประมาณไหนนะ อย่าปริ่มไปต่ำกว่าหรืออย่าปริ่มไปแบบมากกว่านะ
อืมอย่าปริ่ม
ให้มันอยู่แบบให้อยู่ตรงกลาง ให้ลองใส่ชุดสูทที่เราจะใส่มาชั่งน้ำหนักที่บ้านด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
บางทีชุดสูทมันก็ทำให้หนัก
ซ้อมแนะนำตัวมาให้เป๊ะที่สุดเพราะแน่นอนเขาจะอันไหนลองแนะนำตัว100%เพราะฉะนั้นก็คืออย่าให้แบบตะกุกตะกักเลยค่ะ
เออ ใช่ อย่าให้มี dead air ขอให้ลองอีกทีหนึ่งค่ะสอนแนะนำตัว
ไม่เอาคือ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแพมโสภาดาบดมวิบูลย์นะคะ คือพยายามแบบว่า
ชื่ออะไรทำงานอะไรมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือพูดไปให้หมดเลยความสามารถพิเศษใดๆขอแนะนำนิดนึงเรซูเม่คืออยากให้เขียนทุกอย่างที่แบบที่เราทำจริงๆอ่ะบางอย่างที่เราไม่ได้ทำแบบบางทีใส่เข้าไปกรรมการเห็นแล้วเขาถาม
เอ อ เออตอบไม่ได้นะ
พอถามปุ๊บตอบไม่ได้คือมันไม่ได้จริงๆอ่ะกลัวทุกคนจะโป๊ะ
ใช่ เวลาแพมฝึกนะแพมก็จะฝึกทั้งตอบคำถามทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ
อืมหน้ากระจก้
โอ ก็ศึกษาข้อมูลของ
ฝึกยิ้ม
company profile นะ มีความเป็นมาอะไรยังไงบ้าง
ใช่ใช่ใช่รู้
mascot ชื่ออะไร เออ route การบิน
แบบ ชอบไปเที่ยวไหนถ้าเกิดขึ้นสายการบินบางกอกอยากไปที่ไหนถ้าเราตอบแบบอ้าวต่างประเทศที่ไม่ใช่ก็คือไม่ได้
ตอบว่าสมุย ถ้าสมมติยังไม่เคยไปก็ให้ไปศึกษาดูจากคลิป TikTok ของแพมและกิฟนะคะ เพราะไปสมุยบ่อยมาก ช่วงที่เราสมัคร 5 ปีที่แล้วอ่ะไม่ได้มี TikTok ขนาดนี้เนาะ
เข้าไปดูในเว็บไซต์บริษัท
ได้หมด
เข้าไปนั่งอ่านเลยให้แบบฉ่ำๆอย่างรายละเอียดเพิ่มเติมใน TikTok พวกเราก็คือเอามาดูให้มันเป็นเนื้อหาแบบเผื่อจะพูด
อ่าน10 รอบ 10 รอบ ใช่ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แพมกับกิฟนะคะ ก็จะรอบินกับน้องๆรุ่นใหม่นะคะ ที่จะเริ่มบินกันในเดือนปีหน้า
เร็วๆนี้
<laughs> ปีหน้านะคะ
<laughs> เร็วๆนี้
เจอกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี
สู้ๆค่ะ
บ๊ายบาย